ที่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
คุณกิ่งเคยมาคุยกับเราแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณปีพฤศจิ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังมีอาการผื่นแพ้
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนภูมิแพ้
เป็นเหมือนโรคประจำตัวค่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้านั้นก็คือจะขึ้นแล้วก็จะคันแล้วก็จะหายแล้วก็จะ
จะขึ้นจะคันแล้วหาย
ใช่ค่ะ
ด้วยตัวมันเอง
ด้วยตัวของมันเอง
ต้องทานยาทานอะไรไหมฮะ
ทานยาแรกๆก็แค่ซื้อยาทาตามร้านขายยานะคะแต่หลังๆก็ไม่หายก็ไม่ดีขึ้น
ครับครับ อืม
เข้าคลินิกหาหมอนะคะหาหมอโรคผิวหนัง
อืม คุณหมอบอกแพ้อะไรครับ
คุณหมอบอกมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายก็คือ มันจะอยู่กับคุณแบบเนี้ย
ไปตลอดชีวิต
ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้เป็นตั้งแต่เล็กหรือเปล่าฮะ
เป็นตั้งแต่เด็กค่ะ
เป็นตั้งแต่เด็กเลย คุณหมอบอกว่าจะเป็นไปตลอดชีวิตแล้วก็บอกไม่ได้ด้วยว่าแพ้อะไร
ใช่เขาก็บอกมันอยู่ในภูมิคุ้มกันหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักว่าภูมิคุ้มกันคืออะไรประมาณไหน
มันจะขึ้นผื่นตรงไหนฮะ ผื่นมันจะขึ้นแถวไหนฮะ
ขึ้นตามข้อนะคะ
ตามข้อพับ
ข้อพับด้วยแล้วก็ช่วงหน้าอกด้วยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อฮะ
ก็จะคัน
อันนี้เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่ง
ก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ แต่ว่า ที่หมอบอกว่า
อื
<laughs> จะเป็นตลอดชีวิต
ม
เป็นหายหาย
ครับ
แต่จริงๆ ภูมิคุ้มกันนี่เรามีโอกาสปรับให้มันดีขึ้นได้นะ ถ้าเราทานอาหารดีๆ ทานสิ่งที่ถูกต้องออกกำลังกายเป็นประจำบางทีมันก็หายได้ค่ะ
อืม ซึ่งทุกวันนี้บางทีอาหารที่เรารับประทานมันก็มันตามปากนะฮะอาจารย์มันก็ยากนะ
ของอร่อยทั้งนั้นนะพวกส้มตำอะไรเงี้ย
เอออะไรอร่อยเนี่ย อะไรอร่อยมักจะไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายก็มีเหมือนกันนะ
ของหมักของดองเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะจะชอบมาก
อ่ะเสร็จแล้วทำยังไงดีฮะหาทางออกกับชีวิต
ก็ ก็คือกินยาทานยาจนเป็นชีวิตประจำวันของ
อืมอืม
คลินิกที่เราต้องไปนะคะพอมันรู้สึกว่ามันขึ้นอีกเราก็ไปอีก
ครับ
พอก่อนรับยาคุณหมอก็จะบอกว่าห้ามขับรถห้ามใช้เครื่องจักรห้าม ไอคือ มันจะง่วงด้วยเวลาเราทานใช่
อ๋อพวกยาแก้แพ้เนี่ยพอทานจะมีอาการง่วง
จะง่วงค่ะจะทำให้เราง่วงแล้วเขาก็ห้ามคือ
อ่าฮะ เอาก็ต้องถึงเวลามันแพ้ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะเออ
จนแบบฟังเป็นคำขวัญประจำจังหวัด <laughs> ประมาณนั้นค่ะก็
เอออ่ะ ก็ทานอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ ก็ทานมาตลอดค่ะ
แล้วก็ประจวบกับมีโรคกระเพาะ
กระเพาะก็เป็นคือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรเพราะเพื่อนๆเราก็เป็นนะคะเราก็
อืม
ทานยาลดกรดอะไรตาม <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เพื่อนๆก็เป็น ทำไมไม่คบคนแข็งแรงบ้างฮะ
ก็ คือจะยุ่งๆเหมือนกันนะคะทำงาน
อ๋อคือหน้าที่การงานมันเหมือนกัน่
ใช ค่ะ
ก็จะทานไม่เป็นเวลา
ใช่ค่ะ
เห็นบอกมื้อกลางวันทานตอนช่วงอะไรบ่ายสามเลยเหรอฮะ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเราเข้างานบางทีบ่ายโมงนะคะตั้งแต่เช้ามาเราก็ไม่ได้ทานเลยเข้างานบ่ายโมงแล้วก็ต้องทำภารกิจของการทำงานใช่ไหมคะพักอีกทีก็บ่ายสามนั่นคือมื้อเช้าค่ะ
อืม โอ้โห โอ้โหนี่แย่มากเลยนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเลยมื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุดจำเอาไว้เลยนะครับเขาบอกมื้อเช้าให้กินแบบราชา
เป็น
คือไม่ได้ต้องกินของแพงนะฮะกินเยอะเข้าไว้ส่วนกลางวันเนี่ยให้ลดลงนะเป็นคนธรรมดาเราบอกมื้อเย็นให้กินแบบยาจก
แต่ว่า ส่วนมากจะหนักมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นพอกลับมาใช่ค่ะ
เนี่ยกลับกันเลย อ่ะเสร็จแล้วยังไงดีฮะเรื่องโรคกระเพาะหมอให้ยาให้อะไรมาทาน
กระเพาะ ใช่ค่ะก็แรกๆก็ไม่ไปหาหมอเหมือนกันค่ะก็แค่แบบยืมยาเพื่อนมาเพื่อนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ยาอะไรฮะ
ยาลดกรดที่แบบว่าตามท้องตลาดเนี่ยค่ะใช่
อ๋อยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะ
เคี้ยวด้วยเป็นน้ำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทานแล้วมันก็เย็นมันก็ช่วยได้นะคะ
หมอบอกไหมครับว่าอาการโรคกระเพาะมันรุนแรงแค่ไหน
ตอนนั้นคือยังไม่ไปหาหมอนะคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือ
อืม
เราก็รู้สึกแบบมันแย่มากมันปวดท้องมันแบบว่าเหมือนเราหายใจไม่ออกเหมือนจะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจนะคะกลางดึกประมาณตี
อืมอืม อืม
3ค่ะ
อืม
โทรหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับแล้วก็ ยังไงดีโทรหาแท็กซี่นะคะก็บอกเขาว่าเอาคันที่ไว้ใจได้หน่อยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออเพราะมันกลางดึกนะฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่า
นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องกระเพาะใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่า กรดไหลย้อนหนึ่งแหละเราอาจจะหนักมื้อตอนกลางคืนด้วยอะไรประมาณนี้
อืม ทานแล้วก็จะเป็นนอนเลยนะฮะ
ใช่
พอคนไทยนี่หนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็อิ่มปั๊บก็นอนปุ๊บเลยนะฮะ
ค่ะ แต่มันเป็นอาการที่น่ากลัวมากเลยนะคะมันปวดมันแสบมันโหยบอกไม่ถูกเลยใช่แล้วก็
แสบร้อนขึ้นหน้าอก เออ
นอนไม่ได้อะค่ะมันเหมือนมีใครเอาดาบอะไรมาทิ่มข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะแสบจี๊ดคือนอนราบไม่ได้เลยค่ะ
อืมสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วก็มีพี่ที่ทำงานนะคะเขาก็บอกว่า
ครับ
แกลองเอานี่ไปทานสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
อะไรอะพี่ก็ bim ประมาณนี้ค่ะ
งั้นก็แสดงว่ายาที่คุณหมอให้จากอาการโรคกระเพาะ
ค่ะ
ก็แค่
ก็คือมันก็เป็นหายหายอะค่ะ
พยุงอาการ
ใช่ค่ะ
ส่วนอาการ ภูมิแพ้
ก็เป็นอยู่เป็นชีวิตประจำวันใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็กินยาไป แยกรักษาไป ยาภูมิแพ้ฉันก็กินยาภูมิแพ้
ด้วยค่ะ
ยากระเพาะฉันก็กินยากระเพาะ
ภูมิแพ้นี่ทั้งกินทั้งทาเลยนะคะทั้งเป็นครีมตลับเล็กๆอะค่ะแล้วก็เป็นยาเม็ดสี
อืม
ส้มอ่อนๆสีเหลืองอะค่ะก็คือหมอจะให้มาก็ทานแล้วก็จะง่วงแต่ก
อ่าอ่าฮะ อาจารย์เดี๋ยวถามอาจารย์ยาที่ว่าคือยาอะไรฮะ
็
ยาแก้แพ้ที่
ก็ถ้าเป็นเม็ดสีเหลืองก็น่าจะเป็นคลอเฟนิลามีนนะฮะเป็นยาเก่าแก่ค่ะที่ขายเป็นกระปุกราคาถูกๆนะฮะ
อ๋อที่ผมบอกเป็นกระปุกอะนะฮะ เออซึ่งมันก็ได้ผล
กระปุก มันได้ผลดีค่ะ
มีผลเสียไหมฮะ
แต่มันก็ผลเสียก็คือง่วงนอนหมอเขาถึงห้ามขับรถห้ามทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรพวกนี้ค่ะ
บางคนกังวลมันจะสะสมที่ตับที่ไตอะไรยังไงไหมฮะ
ยานี้ค่อนข้างปลอดภัย
อืม
คือว่าสามารถทานได้นะคะ
อืมแต่ทางที่ดีไม่ควรทานเป็นประจำ
ทางที่ดีก็ไม่ควรทานเป็นประจำควรจะทานเฉพาะเวลามีอาการรุนแรงแค่นั้น
อืมอืมจากอาการของคุณณัฐพรคุณกิ่งเนี่ยเป็นทั้งภูมิแพ้เป็นทั้งกระเพาะซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นเยอะมาก แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นโรคที่ติดตัวไปจนตาย
ภูมิแพ้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่หลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้มันก็จะเป็นไปตลอดชีวิตแบบที่หมอว่านะคะ
อืม
ยกเว้นถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินออกกำลังกายเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาพปกติอันนี้เราก็จะหายได้
ครับ อืม อืม
ส่วนโรคกระเพาะนี่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมด้วย
ครับ
นะคะ ถ้ายาที่หมอให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยารักษาปลายเหตุ
ครับ
นั่นก็คือกรดมันหลั่งเยอะก็ลดกรด
อืม
แล้วก็ให้ยาไปเคลือบกระเพาะเพื่อป้องกันการเจ็บปวด
ครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอะไรให้ถูกต้องอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อืม
ยกเว้นเรายัง ตามใจปากอยู่มันก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตเหมือนกัน
คืออันดับแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตก่อนอันดับที่สองก็คือถ้าคุณเป็นโรค10โรค10อาการก็ยา10อย่าง
ใช่ค่ะทั้งกระเพาะทั้งอาการคัน
ทรมานไหมฮะ อ่ะเสร็จแล้ววันหนึ่งมีคนชี้ทางสว่างให้เอาลอง
นะคะ
BIM ไปทานดู
ใช่ค่ะเราก็
สีอะไรฮะ
ให้ทานเป็นสีชมพูนะคะใช่ค่ะก็พี่เขาบอกว่าให้ทานเป็นเช้าสองเย็นสองนะ
สีชมพูอ่ะฮะ อืม
ช่วงแรกถ้าอยากหายก็ทานแบบนี้ก่อนอย่ากลัวปึงตั้งอะไรประมาณนี้
อืมอืม มีถามมีบอกด้วยเหรอถ้าอยากหาย
ก็คือแบบว่าคือ
ฉันจะกินแล้วมันก็ต้องอยากหายอยู่แล้วแหละ
เราคิดว่ายาเราก็เยอะแล้วเราต้องมากินยาอีกอะไรประมาณนี้ค่ะคือตอนแรกก็มองว่าเป็นยานะคะ
อืมอืมอืมอ่ะ เราไม่ใช่ยา
ใช่แต่พอได้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะก็ทานค่ะ
อ่า ครับ ทานอยู่นานแค่ไหนจน
ทานประมาณสักเกือบเดือนค่ะนะคะ
อืม
อาการคันมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเราก็ทานยาด้วยยาหมอด้วยนะคะ
เอาอย่างนี้ผมถามว่า2-3วันแรกที่ทาน BIM สีชมพูเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีอาการคัน
อาการคันก็มีอยู่ยังมีอยู่
นึกในใจไหมทำไมกินแล้วมันยังไม่หายคัน
นะคะ ก็คิดว่ามันยังเร็วไปอะค่ะเพราะยาที่เราทานนี่ก็มาตั้งแต่ เด็กๆแล้วทานมาทั้งทานทั้งทามันก็ยังไม่ดีขึ้น
อืม อืมอืม
3-4 วันอาทิตย์แรกก็เราก็คิดว่ามันยังไม่ทำงานหรอกมันยังไม่ได้ผลประมาณ
โอ้ผมว่าบางคนนี่คิดว่ามันไม่ได้ผลปฏิเสธเลยนะฮะอาจารย์ใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือกำลังจะย้ำว่าของเรามันเป็นแค่อาหารเสริมมันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนยาที่ปุ๊บปั๊บทันทีหรือแม้กระทั่งยาบางชนิดก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บทันทีเหมือนกัน
ใช่ค่ะเราทาแล้วมันก็ยังไม่หายใช่ไหม
นะฮะ อ่ะเสร็จแล้วทานอยู่เดือนหนึ่ง
ก็ต้องรอค่ะ ก็ทานประมาณเดือนหนึ่งนะคะอาการมันก็สัก2 อาทิตย์เราก็คือรู้สึกว่าเหมือนร่างกายเรามันสดชื่นขึ้นนะคะจากที่แบบเวลาเราตื่นมาเราจะรู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆนะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็อาการคันมันก็สักประมาณ2 อาทิตย์นะคะที่มันห่างๆหายไป
2 อาทิตย์จะมาเป็นทีหนึ่ง่จากที่เดิมปกติเป็นทุกวัน
ใช แล้วค่ะ ก็ไม่เกือบทุกวันค่ะ2-3 วันอาทิตย์หนึ่งโผล่ขึ้นมาทีใช่
2-3 วันที แต่นี้ระยะจะยาวออกไปหน่อย
ทิ้งห่างออกไป
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันจะเหมือนมันจะสงบอะประมาณเดือนนะคะประมาณเดือนเหมือนมันคงไม่มีขึ้น
อืม อืมฮึ แล้วโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนล่ะ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะมันไม่แสบท้องแล้วมันก็แบบไม่มีอาการที่แบบว่าตี 3ต้องไปหาหมออีกไม่มีเลยค่ะ
อืม อือฮึ
มันก็เบาไปเลยค่ะ
ซึ่งยาที่คุณหมอให้ทานเป็นยาอะไรทราบไหมฮะ
ก็เป็นเหมือนที่อาจารย์พูดอะค่ะเป็นยาลดกรด
ค่อยแค่ลดกรดเคลือบกระเพาะไว้เท่านั้นเอง
นะ ใช่เคลือบกระเพาะค่ะ
อาจารย์ครับช่วยบอกหน่อยครับว่าอาการที่โรคกระเพาะหายไปกรดไหลย้อนหายไป แล้วก็อาการภูมิแพ้ที่มันหายไปจากแคปซูลสีชมพูนี้เพราะอะไรครับ
ครับ เพราะ TH2
<laughs>
มันอยู่ในระดับปกติ
อืม
TH2 ที่เป็นต้นเหตุของโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายนะครับ
ครับ
ถ้ามันมีมากปั๊บอาการทั้งหลายแหล่มันจะมาเลยแล้วมาก็บางทีมาเป็นชุดนะฮะตับเสื่อมไตวายข้อเข่าอักเสบแม้กระทั่งโรคซับจางมันก็ใช่นะ
อืม อ่าแน่นอน
เวลาเครียดมันก็มาแล้วนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ
คือแต่ TH2 ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีสาเหตุก็ได้
คือนั่นอะเวลาเป็น
ครับ
ไปวัดดูได้เลย TH2 สูง
อืมเวลาไปเจอสิ่งเร้าใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ครับเม็ดเลือดขาวชนิดนี้มันก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับอาการอย่างที่ว่าเนี่ยเกิดการอักเสบที่กระเพาะ
นะฮะ
ตามหลอดทางเดินอาหารนะครับอาการแพ้นะฮะอาการแพ้เป็นผื่น
ครับ เป็นผื่นขึ้น
ถ้าหากว่าเราลด TH2 ได้ ต้นตอเดียวกันของอาการทั้งหมดนี่แหละครับ
ครับ
มันก็ จะสามารถทำให้ตรงนั้นเกิดขึ้นได้แคปซูลสีชมพูเนี่ยจากการที่เราทดสอบ
อืม ครับ
ให้อาสาสมัครใช้4แคปซูลต่อวันนะครับ
อืม
เป็นเวลา15วันก็พบว่ามันลดสารตัวหนึ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมานะครับคือ interleukin 6 ก็คือ
ครับ
TH2 นั่นแหละนะครับแล้วก็ interleukin 17อันนี้เกิดมาจาก TH17
ครับ
แต่ไอตัวที่ interleukin 6แล้วก็ interleukin 1ที่มันลดลงไปเนี่ยเกิดขึ้นจากการหลั่งของ TH2
อืม
เมื่อมันลดลงไปเราวัดแล้วมันลดลงไปเราก็บอกแล้วไอ้
ครับ
TH2 มันลดเพราะฉะนั้นต้นเหตุต้นตอของอาการเหล่านี้มันลดลง
อืม อือฮึ
นะครับ ก็ไม่ใช่ยาอีกแล้วนะครับก็คือว่าเป็นอาหารนี่แหละ
ครับ
กินเข้าไปแล้วแล้วก็ไปคุยกับเม็ดเลือดขาวเอ้ยเยอะไปนะ
เขาก็ปรับสมดุลของเขาเอง
ครับก็ปรับสมดุล
อ่าซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความรู้เรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ
ที่คุณหมออาจจะยังไม่ได้
ฟัง
บางท่านอาจจะยังไม่ได้ศึกษา
ครับคือเรารายการนี้ถ้าออกไปทางทีวีแล้วเราไม่ได้พูดย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะ
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยานะ
อืม
แต่มันดูเหมือนว่าออกฤทธิ์คล้ายๆยา
ครับ
แล้วเราแถมยังอธิบายโอ้ยไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว มันเหมือนกับยายิ่งกว่ายาซะอีกนะ เพราะว่าเราศึกษาเข้าไปลึกนะฮะลึกมากแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราได้รับจากการศึกษานี่มาอธิบายจริงๆแล้วเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยมันจะไปทำอย่างเนี้ยกับตัวเราทั้งนั้นอ่ะเพียงแต่ออกไปในลักษณะที่เราต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเองเพียงแต่เราเอาสิ่งที่เราศึกษาลึกๆเอามาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ต้องสรุปว่าสิ่งที่เราใช้รับประทานเนี่ยก็คืออาหาร
ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งทำจาก มังคุดถั่วเหลืองอดำฝรั่งบัวบกแค่นั้นเอง
ห้าอย่าง ครับ
นะครับแล้วก็ไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ไม่มีสารเคมีอื่นๆเลย
สร้าง ไม่มีเลยนะครับ
อ่านะฮะทุกวันนี้ทานมาเห็นบอกตั้งแต่ปี 52นี่55
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทุกวันนี้ทานเป็นชนิดน้ำนะคะก็คือเราดีขึ้น
ทานเป็นน้ำมังคุด
อยากให้ผิวสวยค่ะ
แสดงว่าผิวเริ่มไม่มีอาการผื่นคัน
ใช่ค่ะ
กรดไหลย้อนไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วสบายขึ้นมากๆโรคกระเพาะก็คือโรคกระเพาะกรดไหลย้อนหายไปเลยค่ะ
โรคกระเพาะ ไม่ไปหาหมอทั้ง3โรคนี้มานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก็หลังจากทานbimประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนเมื่อปี 52นะ
คือ ใช่ค่ะเรามั่นใจว่ามันสงบเพราะมันไม่คันไม่แสบท้องนะคะคือมันไม่มีอาการพวกนี้เราก็ไม่อยากไปแล้วใช่
ไปทดสอบไหม เช่นไปเจอฝุ่นไปเจออากาศเย็นอะไรเงี้ยทดสอบดูไหม
เราก็ยังต้องทำดำเนินชีวิตของเราปกติทุกวันทำงานที่เดิมอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่าอ่าแต่ไม่มีมาเลย
แต่ว่ามันไม่แสดงให้เราแบบรำคาญเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
happy ละ
ดีใจมากค่ะ
เอาละก็ต่อไปก็ไปดูแลเรื่องความสวยความงามกันต่อนะ
ค่ะ ใช่ค่ะทานน้ำมังคุดค่ะ
อ่าฮะ ครับผมขอบคุณมากครับคุณกิ่งครับ